มีหลายคน ภาวนามานานนะ บางคนก็เจริญขึ้นบางคนก็ พัฒนาช้า เราต้องสังเกตกิเลสตัวเองให้ออก พื้นฐานของกิเลสแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคน กิเลสน้อย ภาวนา ง่าย สะสม การเจริญสติเจริญปัญญามามาก ภาวนาก็ได้ผลเร็ว บางคนต้นทุนต่ำ ไม่ค่อยได้ภาวนามาก่อน ก็ใช้เวลา บางคนก็ภาวนาสบาย บางคนก็ภาวนาลำบาก ได้ผลเร็วหรือได้ผลช้าเนี่ยอยู่ที่ว่า เรามีต้นทุนแค่ไหน ถ้าต้นทุนเดิมของเราดีเราเคยฝึก รักษาศีลฝึกสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สะสมมา สิ่งเหล่านี้มันสะสมข้ามภพข้ามชาตินะ ต้องทำกันนาน เราระลึกชาติได้ย้อนไปเลยรู้แต่ละคนในเวลาหมื่นปีเนี่ย ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะ นิสัยใจคอแทบไม่เปลี่ยนเลย อย่างบางคนเจ้าชู้มันก็เจ้าชู้อยู่อย่างนั้นนะมันเคยชิน คนไหนเคยชิน ที่จะสร้างคุณงามความดีไม่ให้ทำความดีง่าย คนไหนเคยชินนะทำความชั่วก็ทำชั่วง่าย นี่ถ้าพวกเราหลวงพ่อมองว่า อย่างพวกเราเนี่ยเคยชิน ที่จะปฏิบัติธรรมมันถึงสนใจ คนในโลกมีตั้ง หลายพันล้าน มีกี่คนที่สนใจปฏิบัติธรรม คือถ้าไม่มีต้นทุนเดิมนะ ไม่เคย ฝึก มันจะไม่สนใจหรอก อย่างพวกเราสนใจที่จะปฏิบัติแสดงว่าเรามีของเก่าไม่ใช่น้อย ยิ่งบางคน ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอยากปฏิบัติอะไรเงี้ย พวกนี้ ทำมามากแล้ว แต่ละคนมันก็มี สะสมทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีมา อย่างถ้ากิเลสของเราน้อยนะ การภาวนาของเราก็จะราบรื่นภาวนาง่าย ถ้ากุศลของเราเยอะ โดยเฉพาะถ้าเราเคยฝึก สมถะวิปัสสนาเนี่ย เราก็จะได้ผลเร็ว